มาต่อที่รายการที่ เก้า วันที่ สิบเอ็ด มกราคม บริษัทมอเตอร์ แจ้งฮาร์ดดิสก์ที่ได้รับมีตำหนิเล็กน้อย ตามใบส่งของตามใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงิน เลขที่อ้างอิง เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ลูกค้าขอส่วนลดแต่ไม่ต้องการคืนสินค้า บริษัทจึงทำใบลดหนี้ หนึ่งพัน บาท แสดงในรายการสินค้าใบใบลดหนี้แต่ไม่ได้รับคืนสินค้ามา ตรงนี้เนี่ย มันต้องไปดูที่ระบบขายและรับจองสินค้า แล้วไปที่ workflow flow นี้เป็น เป็น flow สาม แต่ตอนนี้เราอยู่สเต็ปที่ สาม ก็คือใบลดหนี้สินค้า เอส ซี กดเข้าไป ใบลดหนี้เนี่ยจะต้องเป็นใบลดหนี้เงินสด กดที่ หนึ่งจุดสี่ ขึ้นหน้าใบลดหนี้เงินสดปุ๊บ เอ๊ะเล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบลดหนี้สินค้าสด โอเค กดโอเค ขึ้นมาหน้านี้กด เอฟ สาม เลขที่ไม่ใส่ เลขที่อ้างอิงไม่มี วันที่ดำเนินการ สิบเอ็ดศูนย์หนึ่งห้าแปด สิบเอ็ดศูนย์หนึ่งห้าแปด รหัสลูกค้ากดจุด enter เป็นของมอเตอร์ ซี สอง โอเค ไปค้นหาเอกสาร เอกสารตัวนี้เนี่ย จะเป็นใบใบส่งของกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน โอเค ถ้าตามนี้ก็ไปดูเลขที่ภายใน ให้มันค้นหาว่าอ้างอิงตรงกันหรือเปล่า กดโอเค ต้องการลบจำนวนไหม ลูกค้าบอกว่าขอส่วนลดแต่ไม่ต้องการคืนสินค้า ก็ no โอเค ตรงนี้ไม่มี ถ้าไม่ลดก็ลบตรงนี้ออก ปั๊บ หนึ่งเครื่อง เป็นอันเสร็จ แล้วก็ทำใบปลดหนี้ให้ หนึ่งพัน บาท ตรงนี้ใส่มูลค่าไป หนึ่งพัน นี่เป็น หนึ่งร้อย ไม่ใช่ละโอเค หนึ่งพัน พันเจ็ดสิบ แล้วก็ถ้าทำได้ตามนี้ก็กดบันทึก เอฟ สิบ โอเค ก็จะได้เป็นสินค้ารับคืนและส่วนลด เดบิต หนึ่งพัน ภาษีขาย เจ็ดสิบ จำนวนเครดิตเนี่ย จะเป็นเงินสด พันเจ็ดสิบ กด เอฟ สิบ บันทึก ไม่พิมพ์ no ทำเท่านี้ก็จะเสร็จรายการที่ เก้า ของวันที่ สิบเอ็ด มกราคม